สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรรี่พาทุกคนมารู้จักกับดอกไม้นะคะ จริงๆแล้วเขาคือกุหลาบหินม่วงนะคะ กุหลาบม่วงนั่นเองนะคะ จะมีดอกเป็นสีม่วงตั้งช่อแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในตระกูลกุหลาบหินนะคะทุกคน เอ่อเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ดอกเป็นสีม่วงนะคะทุกคน เขาเรียกว่ากุหลาบม่วง จริงๆมันแบบออกชมพูนะ ต้นนี้ซื้อมาในราคา ห้าสิบบาทเองนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ ห้าสิบบาท น่ารักดี ลองเอามาเลี้ยงดูเล่นนะคะทุกคน ก็เลือกที่มันมี มีดอกเยอะๆนะคะ มันก็จะได้บาน วันนี้ วันนี้น้องก็บานแบบนี้เลยนะคะ น่ารักไหมสวยมากค่ะทุกคน สวยจริงๆเลย เกสรข้างในสีเหลืองนะคะ ดอกเป็นสีม่วงอมชมพูนะคะทุกคน ก็กำลังจะบานอีกหลายดอกอยู่ นี่นะคะ มีอันเล็กๆด้วย สวยอ่ะ เรียกกุหลาบหินเนาะ กุหลาบม่วงกุหลาบหินนั่นเองนะคะทุกคน ก็ลองเลี้ยงดูนะคะว่าน้องจะรอดไหม แล้วก็จะลองเลี้ยงว่าจะเอามาเพาะดูนะคะทุกคนว่ามันจะติดไหมเนาะโอเคค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ให้ แพรรี่ มีอาร์ Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ไปแล้วนะคะ